สวัสดีครับ ผมแอดมินเพจมาปลูกผักสวนครัวกันเถอะนะครับ วันนี้แอดมินก็จะมา สอนวิธีการผสมปุ๋ย AB นะครับ ซึ่งปุ๋ย AB ก็คือปุ๋ยสำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ หรือปลูกผักไร้ดินนะครับ ซึ่งเราต้องใช้ปุ๋ย AB ในการปลูกผักนะครับ ซึ่งปุ๋ย A ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ๋ย B ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็คือมีปุ๋ย AB มีน้ำนะครับ แล้วก็มีที่ผสมน้ำนะครับ แล้วก็มีที่คนนะครับผม โดยน้ำที่เราใช้จะใช้น้ำคือ ปุ๋ย หนึ่งลิตรนะครับ ใช้สำหรับ B หนึ่งลิตรใช้สำหรับ A นะครับ ซึ่งเราก็จะมาดู ในส่วนของปุ๋ย A นะครับ ปุ๋ย A ก็จะมี ปุ๋ยอยู่สองถุงนะครับ นะครับเราก็แกะออกมาแยกไว้ แล้วก็ สติกเกอร์นะครับ เราก็เอามาแปะที่ขวดไว้กันลืมนะครับ แกะไม่สวยเลย แล้วก็ ปุ๋ย B นะครับ เราก็จะแกะสติกเกอร์ออกนะครับ แล้วก็ ไปติดนะครับ แต่เผอิญว่า แกะได้แค่นี้นะครับ ปุ๋ย B ก็จะมีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อันนี้คือชุด B นะครับ อันนี้คือชุด A ในการผสมปุ๋ยนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ คือน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ เทลงไปใน ภาชนะนะครับ ที่เราเตรียมไว้จำนวนหนึ่งลิตรนะครับ เทลงไปเลย นะครับ เทลงไปก็จะได้ น้ำหนึ่งลิตรนะครับ ขนาดหนึ่งลิตร วิธีผสมก็ง่ายๆนะครับ โดยเราเอาใช้ปุ๋ย A นะครับ เทลงไปทีละถุงนะครับ เทลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เทลงไปแล้วก็ใช้ไม้คนนะครับ คนให้ปุ๋ยละลายนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าปุ๋ยจะละลายนะครับ พอแล้วพอปุ๋ยละลายแล้วเราก็ เทถุงที่สองลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็คนให้ละลายนะครับ ซึ่งปุ๋ย A น้ำของปุ๋ย A จะออกสีดำๆนะครับ คนให้ละลายประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ หยุดได้ปะ คนให้ละลายนะครับ พอน้ำปุ๋ยละลายแล้วนะครับ เราก็ เทน้ำปุ๋ยนะครับ ครับมาต่อนะครับ เมื่อกี้ภาชนะที่เราใส่น้ำนี่เล็กเกินไปนะครับ แนะนำให้เป็นภาชนะที่ใหญ่ แอดมินก็เลยเปลี่ยนเทน้ำปุ๋ย AB ปุ๋ย A นะครับ ลงในถังที่มีภาชนะใหญ่กว่านะครับ แล้วเราก็คนให้ละลายนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับ น้ำปุ๋ยก็จะละลายแล้วก็จะได้น้ำปุ๋ยเป็น สีออกดำแดงนะครับ พอเสร็จแล้ว เราก็เทน้ำปุ๋ยลงในเหยือกนะครับ สักประมาณครึ่งเหยือกนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเทน้ำปุ๋ยลงในขวดไว้นะครับ อันนี้คือน้ำปุ๋ย A ที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ พอผสมเสร็จจนปุ๋ยละลายแล้ว เราก็ เทน้ำลงในเหยือกนะครับ เทลงในเหยือกแบบนี้นะครับ จนเต็มนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการผสมปุ๋ย A ง่ายๆนะครับ ซึ่งปุ๋ย B เราก็จะทำเหมือนกันนะครับ เทน้ำปุ๋ยลงไปเลยนะครับ พอเสร็จแล้วเราอาจจะใช้ปากกาเมจินะครับ หรือว่าเป็นกระดาษที่ติดแปะนะครับ เขียนคำว่า A นะครับ ติดไว้ที่ขวดนะครับ เพื่อกันลืมนะครับ ว่าอันนี้คือปุ๋ย A เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการผสมปุ๋ย B ต่อนะครับ ครับต่อมาเราก็จะมาผสมปุ๋ย B นะครับ ซึ่งปุ๋ย B B ในถุงนี้ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถุงนะครับ ปุ๋ย B ปุ๋ย B มีทั้งหมด ห้าถุงนะครับ การผสมก็ผสมเหมือน A เลยนะครับ โดยเราเตรียมน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ในขวดหนึ่งลิตร แล้วก็เทน้ำลงไปเลยนะครับ เทน้ำลงไปจนหมดนะครับ ทั้งหมดหนึ่งลิตรนะครับ แล้วทีนี้เราก็ เทปุ๋ย B นะครับ จะใช้ถุงไหนก่อนก็ได้นะครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใช้ไม้คนไปด้วยนะครับ เอ่อ ถ้าผสมคนเดียว ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แนะนำให้อาจจะมีสองคนนะครับ ช่วยผสมผสมน้ำปุ๋ยในการคน ในการช่วยคนนะครับ นะครับ แล้วก็ถุงที่สองตามลงไปนะครับ เราจะใช้ถุงไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็คนลงไปนะครับ คนให้ปุ๋ยละลายนะครับ หรือจะใช้วิธี การเทลงไปพร้อมกันทั้งหมดห้าถุงได้เลยนะครับ นะครับ เราก็จะเทปุ๋ยลงไปนะครับ เทลงไปจนหมดนะครับ แล้วก็ คนให้ปุ๋ย B ละลายนะครับ คนลงไปเลยนะครับ ถ้าเอามือจับที่ถังน้ำจะรู้สึกว่าน้ำจะเย็นๆนะครับ ส่วนของปุ๋ย A จะไม่เย็นนะครับ คือไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมปุ๋ย A นะครับ คือเป็นปฏิกิริยาของปุ๋ย B นะครับ คนให้ละลายนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะครับ นะครับ คนไปเลย พอปุ๋ย B ละลายแล้วนะครับ เราก็ เทใส่เหยือกนะครับ เทลงไปในเหยือกนะครับ แล้วก็เทเก็บไว้ในขวดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เทลงไปจนหมดนะครับ นะครับ เหลืออยู่นิดนึงนะครับ เทลงไปจนหมดนะครับ เมื่อเทหมดแล้วนะครับ เราอาจจะใช้ปากกาเมจินะครับ เขียนคำว่า B เพื่อป้องกันการลืมนะครับ หรือจะใช้เป็นกระดาษกาวแปะนะครับ ติดไว้ นะครับ ก็จะได้ ปุ๋ย A และปุ๋ย B สูตรเข้มข้นนะครับ คือปุ๋ยแบบเข้มข้นนี่คือเราจะยังเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องเอาไปเจือจางในน้ำตามสูตร ซึ่งในในชุดปุ๋ย AB เราก็จะมีคู่มือวิธีการผสมปุ๋ยและก็วิธีการใช้งานปุ๋ย AB แถมให้นะครับแนบไปในกับ ชุดปุ๋ยนะครับ อันนี้ง่ายไหมครับ วิธีการผสมปุ๋ย A และปุ๋ย B เพียงแค่นี้เราก็จะมีปุ๋ย AB ไว้สำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิก หรือว่าปลูกผักไร้ดิน หรือว่าคนที่ปลูกผัก ที่เป็นแปลงเราสามารถใช้ปุ๋ย AB ผสมกับน้ำนะครับ น้ำเปล่าซึ่งก็จะมีอัตราส่วนในคู่มือนะครับ สามารถฉีดพ่นผักในแปลงของเราได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ สามารถมีปุ๋ยไว้สำหรับปลูกผัก ไว้รับประทานกันแล้วนะครับผม สำหรับแอดมินเพจมาปลูกผักสวนครัวกันเถอะก็ขอจบการนำเสนอวิธีการผสมปุ๋ย AB ไว้ลงเพียงแค่นี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจมาปลูกผักสวนครัวกันเถอะให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ